ปั๊มลมที่เหมาะกับงานยิงทรายน้ำงานยิงทรายแห้ง ต้องเป็นปั๊มลมที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ สามารถทำแรงดันลมได้สูงๆ แนนขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ปั๊มลม อี ที พี รุ่น ที เอ แปดสิบ ขนาด สามร้อยแปดสิบ ลิตร มอเตอร์ เจ็ดจุดห้า แรงรอบเร็ว หัวปั๊มระบบวาล์วรุ่น ที เอ แปดสิบ ขนาด ห้า แรง สาม สูบ ลูกสูบ แปดสิบ มิล แรงดันลมอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ บาร์ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ปอนด์ค่ะ อัตราการผลิตลมอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรต่อนาที รองรับทั้งไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ และยังมี magnetic ป้องกันการเสียหายของมอเตอร์จากไฟตกไฟกระชากมาด้วยนะคะ ครบจบทุกการใช้งาน ราคาพิเศษเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มีของแถมส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง หัวปั๊มรับประกันนาน หนึ่ง ปี มีอะไหล่รองรับทุกชิ้นทักเข้ามาสอบถามการใช้งานโปรโมชั่นต่างๆ ได้ตลอดเลยค่ะ